สวัสดีครับ คลิปนี้ทางทีมงาน POSPOS จะมาสาธิต วิธีการ ใช้งาน e-commerce นะครับผม ระบบ e-commerce นะครับผมเหมาะสำหรับร้านค้าที่เป็นร้านค้าออนไลน์ ที่ต้องการให้ลูกค้าสามารถเข้ามาดูสินค้าผ่านเว็บไซต์ หรือว่ากดสั่งสินค้าผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ ครับผมขั้นตอนการใช้งานนะครับผมไปที่ ตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับผมเลือกคำว่า e-commerce นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิด ใช้งานนะครับผมตรงนี้เราสามารถตั้ง URL ได้นะครับตอนนี้ก็ตั้งเป็นชื่อร้านของเราหรือว่าชื่อที่ สะดวกต่อการ ค้นหานะครับผมตอนนี้ผม ตั้งเป็น My Shop Demo ไว้นะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยากที่จะ ตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการเลย ต่อมานะครับผมประเภทร้านค้า ตอนนี้ร้านค้าผมเป็นร้านค้าเครื่องเขียนนะครับก็เลือกเป็นเครื่องเขียนหนังสือไว้นะครับ เสร็จแล้วรายละเอียดก็สามารถใส่ได้นะครับตรงนี้ ต่อมานะครับผมสถานะ ถ้าเลือกเป็นเผยแพร่ตรงนี้นะครับ ร้านค้าของเรานะครับผมก็จะไปแสดงที่ เว็บ shop.pospos.co ตรงนี้นะครับผมหรือว่าเราจะเข้าผ่านทางเว็บไซต์หลักของเราก็ได้ นะครับ pospos.co เมนูมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเข้ากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าจริงๆเลยนะครับผมถ้ากด เลือกเป็นเผยแพร่ร้านตรงนี้ร้านเราก็จะมาแสดงตรงหน้านี้นะครับ ต่อมานะครับผมเราก็กด บันทึกได้เลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะให้ลูกค้าของเราครับผมเข้าไปดูสินค้าแบบรวดเร็วนะครับเราก็ก๊อป สามารถก๊อป URL นี้ครับผมของร้านส่งไปทางแชท นะครับผมให้ลูกค้ากดคลิกเข้ามาดูได้นะครับ สมมติว่าลูกค้าเรากดคลิกเข้ามาดูตรงนี้ มันก็จะเป็นข้อมูลสินค้าของร้านเราเลยนะครับผมจะเป็นสินค้าในโปรแกรม POSPOS แล้วก็ จำนวนสต็อกก็จะเป็นในระบบเลยนะครับผม POSPOS ลูกค้าสามารถที่จะกด สั่งซื้อ ตรงนี้ได้เลย ครับผมสามารถใส่จำนวนแก้ไขจำนวนหรือว่าใส่ หมายเหตุต่างๆนะครับผมแล้วก็ใส่เบอร์โทรไว้ได้นะครับแล้วก็กดสั่งซื้อนะครับคลิปต่อไปทางทีมงานจะมาสาธิตวิธีการ จัดการร้านค้า e-commerce ให้นะครับผม ตอนนี้จบการสาธิตแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจโปรแกรมหรืออุปกรณ์เพิ่มเติมสามารถ แอดไลน์ @POSPOS หรือว่าเข้าไปดูอุปกรณ์เพิ่มเติมผ่าน ทางเว็บไซต์ pospos.co ได้นะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ